และตอนนี้ยอดไลค์ของคลิปโมโคก็เกือบถึง สามหมื่น ไลค์แล้ว แต่ด้วยความที่ว่ามีผู้ติดตามขอเข้ามากันเยอะมาก ขอทุกวันเลยว่าอยากจะดูคลิปโมโคแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ต้องรอให้ถึง สามหมื่น ไลค์ก็ได้ ไปดูกันเลย คือจริงๆแล้วอ่ะพี่ก็กะจะตั้งไว้แค่ สองหมื่น แหละ แต่กลัวคนกดไม่ถึงไงก็เลยขอมากๆไว้ก่อน เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้สิ้นสุดการรอคอยไปดูกันเลยกับอดีตของโมโคที่ไม่ได้มีในเซิร์ฟไทย เนื้อหาอาจจะมีความรุนแรงบ้างนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงของสงคราม เพราะฉะนั้นก็ให้ผู้ใหญ่ให้คำแนะนำด้วยแล้วกันค่ะ เมื่อนานมาแล้ว โลกของเราเต็มไปด้วยสงคราม มีผู้คนบาดเจ็บและล้มตายเป็นจำนวนมาก สงครามได้กินระยะเวลายาวนาน จนกระทั่งปี สองพัน ได้มีองค์กรลับขนาดใหญ่ชื่อว่า Horizon เข้ามายุติสงครามด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ทำให้เราได้มีที่อยู่อาศัย มีอาหาร ได้สวมใส่เสื้อผ้าดีๆ แต่ก็ต้องแลกกับชีวิตที่ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมตลอดเวลา ชาวเมืองทุกคนจะถูกฝังชิปเพื่อคอยดูพฤติกรรม ไม่ว่าเราจะทำอะไร ที่ไหน เราไม่มีอิสระ บางครั้งก็มีผู้คนถูกโฮไลซอนลักพาตัวไปอย่างปริศนา และเราไม่เคยเห็นคนเหล่านั้นได้กลับมา บางก็ว่าถูกนำไปปล่อยที่เกาะร้าง บางก็ว่าถูกนำไปทดลอง โฮไรซอนมองพวกเราไม่มีค่า แต่มันไม่ใช่ เราทุกคนต่างมีคุณค่าในตัวเอง พวกเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะตัดสินชีวิตใครว่า คนไหนจะได้อยู่ คนไหนจะต้องไป เราควรมีสิทธิ์เลือกทางเดินของเราเอง และฉันต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ ฉันชื่อว่า โมโค ออเทกา เรื่องราวของฉันมันไม่ได้สวยหรูเหมือนกับเทพนิยายหรอกนะ เธออยากจะฟังหรือเปล่าล่ะ งั้นก็ขอไลค์คนละหนึ่งทีจะได้มีภาคต่อไง ครั้งนี้ขอ หนึ่งหมื่นห้าพัน ไลค์ก็พอแหละ ย้อนไปหลังองค์กรโฮไรซอนได้ก่อตั้งขึ้น หนึ่งปีถัดมาตัวฉันก็ได้ลืมตาขึ้นบนโลก ฉันเกิดมาพร้อมกับมันสมองที่อัจฉริยะกว่าเด็กทั่วๆไป แต่ในเวลานั้นก็ยังเกิดสงครามอยู่ ฉันได้รับรู้ว่าครอบครัวของฉันไม่พร้อมที่จะมีลูก พ่อของฉันอยากย้ายไปจากเมืองนี้กับแม่แค่สองคน แม่ของฉันไม่เห็นด้วย พวกเขาทะเลาะกัน แต่แม่ก็เลือกที่จะอยู่กับฉัน พ่อทอดทิ้งพวกเราไป แม่กลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ทำงานหนัก ไม่มีเวลาดูแลฉัน และความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่ก็ค่อยๆห่างออกจากกัน จากนั้นฉันจึงได้ทดลองและฝึกการเขียนโปรแกรมเพื่อคลายความเหงาและความเจ็บปวดตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จนกระทั่งตอนที่ฉันอายุได้สิบขวบ คนของโฮไรซอนได้มาหาที่บ้านของฉัน จะเป็นไปได้ยังไงล่ะคะ ลูกของฉันน่ะยังไม่เคยเข้าเรียนเลย เธอจะทำแบบนั้นได้ยังไงกันล่ะ
แต่จากรายงานของเรา ลูกสาวของคุณน่ะได้ทำการแฮ็กเข้าระบบวงจรไฟฟ้าทั้งหมด จึงเป็นเหตุทำให้ไฟดับครับ พวกเราจึงมายื่นข้อเสนอให้ส่งลูกสาวของคุณเข้ามาอยู่ในโครงการเด็กอัจฉริยะของเรา ถ้าเธอทำสำเร็จ เธอจะได้เข้าทำงานที่โครงการหลักเลยนะครับ มันเป็นโอกาสของชีวิต อยากให้คุณแม่ลองไปตัดสินใจดูนะครับ
หลังจากที่คนในองค์กรได้กลับไป ตอนนั้นฉันคิดว่าแม่คงจะภูมิใจในตัวฉัน แต่เปล่าเลย คิดว่าตัวเองเก่งมากหรือไงที่แฮ็กเข้าไปในโฮไลซอนได้อะ นั่นเป็นครั้งแรกที่ความสัมพันธ์ของเราเริ่มมีรอยร้าวหลังจากที่พ่อได้จากไป โอกาสที่ดีของชีวิตเหรอ แกนั่นแหละที่เป็นคนทำร้ายชีวิตของฉัน หนูขอโทษค่ะแม่ หนูไม่ได้อยากจะสร้างความเดือดร้อนให้กับคุณแม่ ไปเข้าร่วมการทดสอบซะ ดูแกกระตือรือร้นที่อยากจะออกจากที่นี่อยู่แล้ว ก็ไปเถอะ และนั่นก็เป็นครั้งสุดท้ายที่แม่แสดงความรู้สึกออกมา ฉันเข้าร่วมการทดสอบ ฉันพยายามอย่างหนัก แต่มันก็ไม่ผ่าน แม่ไม่พูดอะไรกับฉันสักคำ แม่ทำงานหนักขึ้นเพื่อส่งฉันเข้าเรียน การตั้งใจเรียนคงเป็นแค่หนทางเดียวเพื่อแสดงความกตัญญูของฉัน ที่โรงเรียนทำให้ฉันได้รู้จักกับลีโอนาร์ด เขาเป็นเด็กอัจฉริยะเหมือนกับฉัน เราจึงได้เข้าเรียนด้วยกัน ลีโอนาร์ดเขาจะคอยช่วยสอนฉันเสมอ ครอบครัวของลีโอนาร์ดเสียชีวิตเพราะสงครามไปทั้งหมดแล้ว เหลือเพียงแค่ตัวเขาคนเดียว เงินที่แม่ส่งมามันก็ไม่ได้เยอะอะไรมาก วันหนึ่งที่ฉันป่วย เราไม่มีค่ายารักษา ลีโอนาร์ดจึงตัดสินใจขโมยกระเป๋าตังค์จากเด็กบ้านรวยคนหนึ่ง แต่แล้วเขาก็ถูกบอดี้การ์ดของเด็กคนนั้นจับตัวเอาไว้ได้ เด็กชายคนนั้นไม่ถือสา เขาบอกว่าเขาอ่ะเป็นคนให้กระเป๋าตังค์ไปเอง และขอให้ปล่อยตัวลีโอนาร์ด เขาอาสาที่จะซื้อยามาให้ และนั่นก็เป็นครั้งแรกที่เราได้รู้จักกับเอ็ดมอนด์ เขาเป็นคนใจดี ชอบช่วยเหลือผู้คน และมักมองโลกในแง่ดีเสมอ พ่อแม่ของเขาได้ทำงานในองค์กรโฮไลซอนจึงทำให้มีฐานะ เอ็ดชวนพวกเราไปที่บ้าน เขาดูแลเราอย่างดี เราได้รับความช่วยเหลือจากเอ็ดทำให้เรามีที่อยู่อาศัยและที่ติวหนังสือกัน ลีโอนาร์ดฝึกฝนทักษะให้ฉันจนชำนาญ พวกเราทั้งสามคนสนิทสนมกันมากขึ้น
จากนั้นแม่มดก็ได้ตะโกนว่าลาพันเซล ปล่อยผมเธอลงมา จากนั้นแม่มดก็ได้ปีนผมเธอขึ้นไปบนหอคอย
โห ฟังแล้วดูท่าจะเจ็บหัวน่าดูเลยนะ ทำไมเธอไม่ใช้บันไดปีนไม่ก็ใช้เวทมนต์ล่ะ
เออ ก็จริงนะ
มันก็เป็นปกติของพวกเหล่าร้ายอยู่แล้วล่ะที่จะใช้ประโยชน์จากผู้คนเพื่อทำให้พวกมันน่ะรู้สึกว่ายิ่งใหญ่กว่า
อ้าวลีโอ กลับมาแล้วเหรอ ฉันนึกว่านายจะไม่ชอบพวกเทพนิยายซะอีก
ฉันไม่ได้ชอบสักหน่อยกฎวิทยาศาสตร์อ่ะมันเหนือทุกสิ่งต่างหากล่ะ
แต่ฉันว่าบ่อยครั้งที่วิทยาศาสตร์มันดูคล้ายกับเวทมนต์เลยนะ
มันไม่มีเวทมนต์ไหนหรอกที่จะมาช่วยเราอ่ะผิดแล้วล่ะเวทมนต์คือเทคโนโลยีที่เหนือกว่าที่เราจะเข้าใจเอาล่ะพอได้แล้วให้โมโคทำการบ้านซะ ฉันทำเสร็จแล้วล่ะ จริงเหรอ นี่เธอเป็นคนเขียนมันทั้งหมดจริงๆเหรอเนี่ย โคตรเจ๋ง
มันเหมือนกับเวทมนต์เลยใช่ไหมล่ะ โมโคน่ะ เป็นแม่มดน้อยของพวกเรายังไงล่ะ
ตั้งแต่นั้นมานั่นก็เป็นชื่อเล่นของฉัน วันหนึ่งเราได้ยินพ่อแม่ของเอ็ดคุยกันว่าเพื่อนสนิทของเขาเป็นสายลับจากอีกฝ่ายหนึ่งที่ชื่อว่าแมมบาสคนนั้นชื่อว่าซูซูกิโซโนโกะ เอ้ยหยอกหยอกเขาชื่อว่าซูซูกิฮารุมะเขาได้ใช้ประโยชน์พ่อแม่ของเอ็ดเพื่อเข้าถึงข้อมูลของโฮไลซอนและดูเหมือนเอ็ดจะนับถือคุณซูซูกิเป็นอย่างมาก ข้อมูลที่เขามีอาจจะทำให้โฮไลซอนชนะสงครามเลยก็ได้พวกเราจึงได้คิดวางแผนที่จะแฮ็กข้อมูลจากโทรศัพท์ของซูซูกิ ที่ทำไปอ่ะไม่ได้อยากจะช่วยโฮไลซอนหรอกนะแต่พวกเราอ่ะไม่อยากให้เกิดสงครามแล้วมีคนล้มตายเท่านั้นแหละลีโอจึงเสนอวิธีขโมยโทรศัพท์ของซูซูกิแล้วนำอุปกรณ์ที่เขาคิดค้นขึ้นไปติดเข้ากับโทรศัพท์ก็จะสามารถแฮ็กข้อมูลมาได้ ลีโอแกล้งทำเป็นขโมยโทรศัพท์เขามาแล้วให้เอสเป็นคนเกลี้ยกล่อม เพื่อเป็นการซื้อเวลาให้กับฉันได้แฮ็กเข้าระบบได้สำเร็จ ฉันดาวน์โหลดไฟล์ได้ทันเวลาแล้วพบว่ามือถือทั้งเครื่องมีไฟล์อยู่แค่ไฟล์เดียว อืม คุ้มค่ากับที่เจ็บตัว ถ้านั้นฉันเป็นคนสอนเอสแท้ๆ โอ๊ย ข้อความนั้นระบุไว้ว่าในแถบชานเมืองจะมีสงครามเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบสอง เวลา ห้าทุ่ม ซึ่งมันก็ตรงกับวันพรุ่งนี้ เอสจึงรีบนำแผนการนี้ไปบอกให้กับคุณพ่อทราบ แต่ปรากฏว่า โฮไลซอนไม่คิดที่จะไปหยุดยั้งสงคราม เพื่อหลอกให้อีกฝั่งแมมบาสอะตายใจ พวกนั้นยอมสังเวยชีวิตผู้คนเพื่อที่จะได้รวบรวมข้อมูล แต่เอสไม่ได้อยากให้เป็นแบบนั้น เขาอยากจะไปช่วยเหลือผู้คนให้อพยพมาทันก่อนที่พวกนั้นจะทิ้งระเบิด ลีโอไม่เห็นด้วย เพราะนั่นจะเป็นการกระทำที่เสี่ยงอันตรายมากเกินไป เอสได้บอกว่า
คนมีอำนาจทำทุกอย่างเพื่อที่จะชนะสงคราม มีแต่ผู้บริสุทธิ์ที่จะต้องมารับกรรมแทน นั่นคือความจริงที่โหดร้าย และมันไม่ได้เหมือนกับในเทพนิยาย ฉันไม่อยากให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้น
ฉันตั้งใจที่จะไปกับเอส ลีโอนาร์ดไม่อยากให้พวกเราเป็นอะไรไป พวกเราทั้งสามคน จึงออกเดินทางไปด้วยกัน มาถึงย่านชานเมือง ฉันได้ทำการแฮ็กระบบไฟฟ้า เพื่อนำทางให้กับผู้อพยพไปยังที่ปลอดภัย พวกเราช่วยเหลือชาวบ้านที่เหลือได้สำเร็จ แต่กลายเป็นว่า มีชาวบ้านคนหนึ่งเขาจำเอ็ดได้
เขานั่นแหละคือลูกของคนในองค์กรโฮไรซันที่บีบบังคับให้พวกเราอะต้องอยู่กันลำบากแบบนี้
ลีโอดูท่าทางจะไม่ค่อยดีแล้ว เอ็ดจึงเสียสละตัวเอง แกล้งทำเป็นไม่รู้จักพวกเรา เพื่อไม่ให้พวกเราได้โดนลูกหลงไปด้วย ลีโอพยายามห้ามชาวบ้านแต่สุดท้าย เอ็ดมัน เอ็ดถูกชาวบ้านรุมทำร้าย และเสียชีวิตในวันนั้น ลีโอถึงกับเสียศูนย์ เขาอยากจะสานต่อความตั้งใจของเอ็ดและอยากจะล้างแค้นให้เขา ลีโอจึงเข้าร่วมกับโฮไลซอน แต่เขาโกหกฉันว่านั่นเป็นหนทางที่ดีที่สุด เพื่อจะได้ไม่ต้องสูญเสียคนที่คุณรักอีก เพื่อไม่ให้ฉันเข้าไปเสี่ยงอันตรายกับเขา ลีโอจึงได้แยกทางออกจากฉันไป ติดตามตอนต่อไป เรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นยังไงต่อ โมโคจะได้พบกับลีโอนาร์ดอีกหรือไม่ โมโครู้จักกับสเตฟี่ได้ยังไง ข้อความลับจากแม่ที่ส่งให้โมโคเป็นครั้งสุดท้าย มีข้อความว่าอะไรนะ ก็ต้องรอติดตามชมใน part สองเร็วๆนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน แค่ part แรกเนี่ยยังดราม่าและ dark ได้ขนาดนี้ พี่ว่าเอาจริงๆอ่ะประวัติของโมโคมีอดีตที่เศร้ากว่าเคลลี่เสียอีกนะคะ เธอมีปัญหาทางครอบครัวที่ดูไม่อบอุ่นเอาซะเลย เธอต้องแบกรับอะไรหลายๆอย่าง แต่เธอก็ยังมีจิตใจที่ดีอยากช่วยเหลือผู้คนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ผู้ติดตามก็อย่าเพิ่งท้อถอยว่าต้นทุนชีวิตฉันต่ำ บ้านฉันก็ไม่ได้รวย ฉันคงไม่มีทางเก่งเหมือนคนอื่นเขาหรอก แต่ให้ลองเอาโมโคไปเป็นตัวอย่างนะคะ ที่บ้านของโมโคอ่ะก็มีปัญหาเรื่องการเงิน เธอไม่ได้รับโอกาสได้เรียนเหมือนกับเด็กคนอื่นนะคะ เธอจึงต้องฝึกฝนทักษะด้วยตัวเอง โมโคอ่ะไม่ได้มีแค่พรสวรรค์อัจฉริยะโดยกำเนิดอย่างเดียวนะคะ แต่เพราะความพยายามที่เรียกว่าพรแสวง จึงทำให้เธอสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้สำหรับ part สองเนี่ยพี่มินก็ได้ทำการแปลทั้งหมดแล้วนะคะ แต่กำลังเรียบเรียงเนื้อหาอยู่ เพราะส่วนมากอะเนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้ประติดประต่อกัน อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อย แต่ part สองเนี่ยจะปล่อยในเร็วๆนี้แน่นอน เพราะฉะนั้นก็ช่วยกันสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กับพี่มินนะคะ โดยการกดไลค์แล้วก็กดติดตามสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Mouth Min กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่